สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการส่งข้อมูลด้วย Database นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ในการส่งข้อมูลไปยังตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัว DBeaver นะครับ อันนี้เป็นตัวโค้ดของเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยจะมีทั้ง Data ของผู้เล่นนะครับ หรือว่า Player Data แล้วก็ Player Score นะครับ นั่นก็คือคะแนนของผู้เล่นครับ ส่วนนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลลงไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น Player Level ครับ หรือว่าด่านที่ผู้เล่นเล่นจบแล้ว ส่วนในตัวเกมนะครับ ส่วนในตัวเกมก็สิ่งข้อมูลที่จะส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ ก็จะมีจำนวนไอเทมนะครับ ในเกมที่จะส่งไปยัง DBeaver ครับ นี่ครับ แล้วก็ตำแหน่งของผู้เล่นด้วยครับ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ